สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่ก็มาติดตามรับชมช่องวิชิต DIY นะครับ ผมก็ห่างหายมานานในเกี่ยวกับเรื่องการทำคลิปนะ เสียงก็อาจจะไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากไม่ค่อยสบายนะครับ ก็ อาจจะสามเดือนสี่เดือนนะฮะนี่ไม่ได้ไม่ได้ทำลงคลิปเลยนะ วันนี้ก็ได้เป็นอ่าเป็นตัวชุด อ่า เป็นวงจรพัดลมรีโมทนะครับ วงจรพัดลมรีโมท ที่มันแบบว่า ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ แล้วทีนี้ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่เรียกว่าช่วงหน้าหนาวนะครับ ผมก็ ขี้เกียจนะครับขี้เกียจลุก นะครับลุกไป ปิดเปิดนะครับปิดเปิดพัดลมนะครับ ก็เลยอยากจะใช้เป็นแบบระบบรีโมทอย่างนี้บ้างนะครับเป็นเป็นตัวชุดวงจรตัวเก่านะครับ แต่ผมก็ไม่เคยต่อเข้ากับตัวชุดพัดลมนะครับ ตัวชุดพัดลมสักทีนะครับเป็น อันนี้ผมเป็นตัวชุดทดลองคือเป็นพัดลมฮาตาริ สิบหก นิ้วนะครับ ที่ผมจะ นำมาใช้ในการทำเป็นระบบพัดลมรีโมทในวันนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องทำการถอดนะครับ ถอดเอาตัวชุด นะครับ ตัวชุดแผงวงจรนะครับพวกเส้นสายไฟนี้ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ สภาพภายในก็ ค่อนข้างที่จะนะครับเก่าพอสมควรครับ เราก็ต้องทำการ ปัดนะทำความสะอาดออก ขออนุญาต ใช้ไม้กวาดนะครับ ไม้กวาดไปบนบ้านปัดออกนะครับ เราเห็น ชุดสายไฟภายในแล้วนะครับ ชุดสายไฟภายในนะครับ อันนี้ก็ <coughs> พัดลมเครื่องนี้ก็น่าจะ ผ่านงานซ่อมมาแล้วนะครับ ดูจากตัว ตัวชุดท่อหดนะ โอ้ท่อหดนี่ก็ไม่ได้ลมไฟไว้นะแค่ แค่ใส่ตัวท่อหดนี่ไว้เฉยๆนะครับ <coughs> ตัวท่อหดนี่ไว้เฉยๆ ขอโทษนะเสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวชุดที่เป็นตัว ต่อไฟเข้านะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือ ตัวชุดเส้น common นะครับที่เข้าไปตัวชุดมอเตอร์นะครับสำหรับฮาตารินะครับเป็นเส้นสีขาวอย่างนี้นะฮะ สีดำดำก็เบอร์หนึ่งนะครับน้ำตาล เบอร์สองแดงเบอร์สามนะครับ อันนี้เส้นสี นะครับเส้นสีเทาตัวนี้ก็จะเป็นเส้นลายนะครับอันนี้ก็จะเป็น neutral นะครับสำหรับสีน้ำเงินนะครับ โอเค หลังจากที่เราเห็นตัวชุดนะครับระบบของ <coughs> ฮาตาริแล้วนะครับเห็นตัวชุดระบบฮาตาริแล้วหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ทีนี้มาดูตัวชุด ตัวชุด รับสัญญาณนะครับ <coughs> ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวชุดที่เราจะต่อไฟเข้านะครับก็คือ <coughs> line นะครับ line เอ ซี นะครับ อันนี้เป็น neutral นะครับหรือ N นะครับ <coughs> in เป็นตัว นะครับตัว N นะครับ neutral นะครับที่เราชอบเรียกกัน อันนี้จะเป็นตัวชุด common นะครับ ซี โอ เอ็ม นะครับเราก็จะต่อ ตัวชุดสายสีขาวเข้ากับตัวชุด common ตัวนี้นะครับส่วนตัว นะครับตัวชุดเฟืองสายนะตัวนี้เราก็ไม่ได้ใช้นะครับพวกชุดเฟืองสายพวก พวกเนี้ยครับพวกคูพวกทำความเย็นนะครับพวกนี้เราก็ไม่ได้ทำนะครับเราเราไม่ทำนะครับ เราก็จะใช้แค่ตัวนี้นะครับ <coughs> ก็จะใช้เป็นแค่ตัว common นะครับ แล้วก็ต่อเข้า speed หนึ่ง สอง สามนะครับ ก็น่าจะเป็นการทำแบบง่ายๆแนวลักษณะนี้นะครับผมก็ไม่เคยทำนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันจะสามารถทำเป็น ในแนว ทำเป็นในแนวแบบสองระบบได้ไหมนะครับคือ ทั้งในแนวแบบที่แบบว่าเราใช้ ในรูปแบบของเราจะใช้ปุ่มกดก็ได้นะครับ นะครับอีกอย่างหนึ่งเราจะใช้ในแนวแบบปุ่มกดก็ได้หรือเราจะใช้ในแนวแบบ <coughs> ในแนวแบบที่เป็น ตัวสวิตช์รับสัญญาณอย่างนี้นะครับทั้งสองแบบเลยดูดิว่ามันจะทำได้ไหมผมก็ไม่เคยทำนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ โอเค ผมก็จะทำการนะครับ ปอก ปอกสายไฟออกก่อนนะครับ ผมจะทำการตัด ตัดในแนวอย่างนี้เลยนะครับตัดคร่อมกันไปเลยนะครับตัดทีละเส้นนะครับ นะครับ อ่าแล้วผมก็จะตัด นะครับ อ่าตัวนี้มันดึงออกมาได้แล้ว อ่าผมก็จะตัดตรงจุดส่วนนี้เลยนะครับ ตัดส่วนนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมต้องใช้ในการจ้ำนะครับตัดส่วนนี้เลยนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ผมก็จะตัดตัดเลยนะครับ แล้วก็ ผมจะปอกสายไฟนะครับ ไม่เอายาวมากนะครับเพราะว่า จุดปลั๊กต่อมัน สอดเข้าไม่ยาวนะครับ เราตัดไป เดี๋ยวลองดูนะครับมันจะได้ไหมครับ เราจะทำเป็นแบบเหมือนสองระบบนะครับ ปกติแล้วก็พอเรามาเปลี่ยนเป็นแบบระบบรีโมทก็ ส่วนมากเราก็ไม่ค่อยจะนิยมที่จะใช้เป็น สองระบบนะส่วนมากจะใช้เป็นระบบเดียวนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็คลายน็อตที่เราจะนำเข้ามานะครับจุดที่เราจะนำไฟเข้านั่นคือ ลายกับนิวตันนะครับก็คือ เป็นของตัวเส้นที่เป็นของปลั๊กไฟตัวนี้นะครับ ของปลั๊กไฟ นะครับ เป็นเป็นเส้นของปลั๊กไฟตัวนี้นะครับที่เราจะนำเข้านะครับ นี่นะเราก็ ลายแล้วก็เอาเข้าให้ถูกลายสีน้ำตาลครับ ใส่เข้าไปนะครับให้ถูก นะครับ อันนี้เป็นนิวตันนะครับ ส่วนนี้ ส่วนนี้นะครับเขียนว่า common นะครับ common เราก็จะเอาสายสีขาวนี่เข้าไปนะครับสายสีขาวนี่คือเส้น common นะครับ อาร์เตอรี่นี่เป็นของสายสีขาวนะครับ common ส่วนใครใช้รุ่นไหนก็ ลองเทียบเอานะครับว่า เส้นที่เป็นตัวเส้น common เป็นเส้นไหนนะครับ ดึงดึงดูนะครับหลังจากที่เรารัดแล้วเราเราลองดึงดูนะครับ แล้วพวกนี้ ดำเบอร์หนึ่งนะครับดำเบอร์หนึ่งเราก็ ดำเบอร์หนึ่งเราก็ ใส่เข้าไปนะครับกับเบอร์หนึ่งเลยนะครับมันจะมีเบอร์บอกอยู่นะครับ ดำน้ำตาลนะครับน้ำตาลเบอร์สองนะครับ ยัดเข้าไปให้ลึกนะครับอย่าให้ ทองเหลืองมันมาชนกันนะครับระวังนะครับ ถ้าเกิดมีการโผล่มาหรือการบิดเข้าหากันอาจจะทำให้เกิดการ ช็อตกันได้นะครับ ในระหว่างตอนที่ระบบมันทำงานนะครับ โอเค ตอนนี้ <coughs> เราก็มาไล่ระบบวงจรในการเราต่อเข้าไปนะครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็น นะครับ ลายนะครับลายเราก็เข้าไปแล้วสีน้ำตาลนี้นะครับลาย neutral นะครับ neutral ก็เข้าไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับตัวส่วนนี้ อันนี้เป็น common นะครับ common เราก็ใส่เข้าไปแล้วตรงจุดนี้นะจะเขียนว่าตัว C O M เนี่ยฮะ ไอ้พวก เอส ดับเบิลยู Swing Cool อะไรพวกนี้เราไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ อ่าเราก็เช็คพวกสายพวกนี้ให้ดีนะฮะ เดี๋ยวตัวนี้เหมือนมัน จะแหลมๆออกมานะครับเพื่อความปลอดภัยเราก็ต้อง ทำให้มันดีๆหน่อยนะครับเผื่อมันหลุดมันเหวี่ยงไปโดน จุดนั้นจุดนี้ก็อาจจะทำให้เกิดการ ช็อตกันอาร์คกันได้นะครับ อ่านะครับ ทีนี้นะครับ <coughs> ผมจะทำการ ทดลองนะครับด้วยการเสียบ <coughs> ด้วยการเสียบปลั๊กไฟนะครับ <coughs> อพอเราเสียบปลั๊กไฟเนี่ยมันจะมีเสียงสัญญาณดังตี๊ดขึ้นมานะครับคือหมายความว่าระบบพร้อมทำงานแล้วนะครับ ในแต่ละ speed นะครับ <coughs> โอเคนะครับ โอเค จะมีเสียงดังตี๊ดนิดนึงนะครับแล้วก็มีไฟ สี แดงขึ้นมานะครับ ผมจะกดปุ่ม ที่ตัวชุดที่เป็น on speed เนี่ยนะ ตัว on speed นี้จะเป็นตัวไล่เรียงระบบ speed นะครับพวกนี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับตัวที่เรา ต่อวงจรเข้าไปนะครับ หมดนะครับ เนี่ยจะเข้าไปช็อตวงจรข้างในนะครับมันก็ยังไต่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองกด speed เบอร์หนึ่งดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับก็ใช้ได้ปกตินะครับ อ่า ระบบใช้ได้ปกติอาจจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ตั้งขึ้นมานะครับตั้งขึ้นมาแล้วก็วางไว้นะครับ วางไว้แล้วก็มาดูการหมุนของพัดลมกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะผมต้องถอดปลั๊กก่อนนะ ก่อนทดลองทำให้ดูแล้วก็ โอเคนะครับ อ่า โอเคนะผมจะทำการกดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กก่อน นะครับง่ายๆในการติดตั้งแบบเป็นรีโมทนะครับ <coughs> ก็ลองกดดูนะครับ คือ คือ พวกพัดลมรีโมทเนี่ยคือ ในการตั้งหรือว่าในการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือ มันจะมี เขาเรียกว่าระยะห่างนะครับของสัญญาณนะครับ คือถ้าเราติดตั้งวางไว้ในแนวแบบว่า ตัวสัญญาณไม่สามารถรับได้เนี่ย มันก็จะไม่ทำงานนะครับผมลองกดใหม่นะครับ นะครับคือตอนผมกดเนี่ยคือผมต้องเล็ง เล็งลงพื้นดินนะครับพัดลมนี่จะทำงานนะครับ แต่ถ้าหากว่าผมเล็งขึ้นสูง อ่าแล้วแต่จังหวะมันด้วยนะ อ่าตัวนี้พัดลมทำงานนะบางทีถ้าเราแบบ อ่าข้อเสียของมันก็คือว่าถ้าเราเล็งนะครับเล็งหาจุด จุดที่มันตรงกับคลื่นความถี่ของมันไม่ได้เนี่ยคือตัวพัดลมตัวเนี้ย ตัวตัวรับสัญญาณรีโมทเนี่ยมันจะ ทำงานได้ไม่ดีนะเวลาตอนกดเราก็ต้องแบบ อ่ายกขึ้นยกลงเพื่อหา ตัวสัญญาณนะครับอ่าสัญญาณที่จะปล่อยเพื่อให้มัน อ่าทำงานนะครับเดี๋ยวหลังจากที่ผมทำงี้ผมจะลอง อ่าลองใช้อ่าระบบปุ่มปุ่มกดดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้ยอันนี้ผมกดปุ่มกดค้างไว้เลยนะครับ อ่าดูดิว่ามันจะทำงานไหมนะครับอ่า อ่านะครับ ปรากฏว่าคือ พอใช้เป็น ตัวปุ่มกดนั้นมัน มันไม่ทำงาน นะครับ อ่า โอเคนะครับคือแสดงว่าที่ผมต่อเข้าไปแนวลักษณะนั้นนั่นคือ ผมต่อแนวไม่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวมารอดูนะครับ มาดูดู อี พี ที่สองว่า จะทำยังไงให้มันใช้แบบเป็นทั้ง ปุ่มกดและเป็นแบบรีโมทได้นะครับเมื่อกี้น่าจะทำการต่อผิดเดี๋ยวมารอดู นะครับ อี พี ที่สองนะครับผม ก็ สำหรับการใช้เปลี่ยนเป็นระบบรีโมทนี้ก็ ก็คงจะ สมบูรณ์แล้วนะครับ ต้องจี้ลงล่างนะ โอเคครับเดี๋ยวถ้าเปลี่ยนเป็นถ้าเราจะใช้ให้มันเป็นแบบระบบปุ่มกดได้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ผมจะทำยังไงนะครับเพื่อจะเปลี่ยนให้มันเป็น แบบ นะครับ แบบเป็นใช้ปุ่มกดแบบนี้ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ เมื่อกี้น่าจะต่ออย่างนั้นน่าจะมันมันมันไม่น่าจะใช่นะครับมันไม่น่าจะได้นะครับ ระบบการหมุนของวงจรมันไม่น่าจะเสถียรนะครับถ้าแนวลักษณะอย่างนี้นะครับโอเคนะครับผม รอติดตาม อี พี สองนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับมืดแล้วนะครับสวัสดีครับ